เจริญพรนะเช้าวันนี้นะโยมเนาะ เช้าของวันที่30 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 เนาะเช้าวันนี้ก็ได้สวดมนต์นะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็ต่อด้วยปฏิจจสมุปบาท แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล วันวันหนึ่งเราทำความดีอย่างนี้นะ ก็จะเป็น เหตุเป็นปัจจัย อย่างน้อยที่สุดในปัจจุบันนี้นะขณะที่เราสวดมันก็มีความสุข ความสุขหาได้หลายอย่างอย่างที่เคยบอกนะสุขที่เกิดจากกามคุณก็มี การเห็นนะเห็นรูปสวยๆ ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะก็มีความสุข การได้ยินเสียงเพลงนะเสียงธรรมชาติเสียงอะไรก็แล้วแต่ก็มีความสุข การได้กลิ่นนะสิ่งที่หอมหอมมันก็มีความสุขสุขแบบกามคุณไง การลิ้มรสนะรสอาหารนะตรงไหนอร่อยอร่อยเราก็ไปกันนะ แล้วก็มีความสุขใจนึกคิดแต่สิ่งที่ดีนะเรื่องเก่าๆที่ดีๆใจก็มีความสุข อันนี้ก็ไม่ปฏิเสธเนาะเป็นความสุขทางโลก แต่ความสุขเรื่องนี้มันต้องอิงด้วยอามิส ต้องอาศัยสิ่งอื่นบุคคลอื่น ถ้าเห็นรูปก็ต้องมีรูปสวยๆให้เราดูนะ รูปสวยๆมันไม่ได้มีตลอดเนาะการเห็นนะบางทีก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาเราก็เป็นทุกข์ แต่ว่าการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิเนี่ยก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง เรียกว่าสุขเกิดจากความสงบ เพราะว่าขณะที่เราสวดมนต์ ใจของเรานะไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ จิตจดจ่ออยู่กับ นะบทสวดมนต์ นะ ช่วงนั้นจิตว่างจากกิเลส นะ พอจิตว่างจากกิเลสนิวรณ์ไม่มีจิตก็เกิดความสงบ ความสงบตรงนี้ก็มีความสุขอยู่ในนั้นด้วย นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อันนี้หมายถึงความสงบภายนอกนะ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสหมายถึงความสงบภายในก็คือว่าปราศจากโลภะโทสะโมหะ นั่นแหละจึงจะเป็นความสงบที่แท้จริง ฝึกทำนะโยมเนาะ อาจจะไม่ต้องมากนะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นะทุกๆวันก่อนนอนก็ดีเวลาไหนก็ได้ นะเปิดสวดเองไม่ได้ก็ฟังนะฟังพระสวด นะฟังพระสวดเราก็จะได้ยิน นะเข้าหู ก็เหมือนกับผ่าน เป็นสุตตะ นะสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง ให้คุ้นเคยกับ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอายม ถ้าคุ้นเคยอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้เราน้อมมาสู่พระธรรมมากขึ้น พอได้โอกาสหมดงานหมดการหมดภาระหน้าที่ใจโยมก็จะเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรม หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่สงบ ปูพื้นฐานไว้เนาะ ปูพื้นฐานไว้ ตอนนี้หลายท่านก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์งานการมันเยอะ หน้าที่ก็ต้องดูแล งานก็ต้องทำ พอต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยา ยังไปที่ไหนไม่ได้ บวชกายไม่ได้ก็บวชใจโยม นะบวชใจก็เอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาสอนมาปฏิบัติ เอาศีลมารักษาเบื้องต้นก็รักษาศีลห้าไปก่อนนะ พยายามรักษาตั้งใจสมาทานทุกเช้าเลยโยม โยคีที่ออกไปข้อที่แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ให้ตั้งใจสมาทานศีลทุกเช้า การสมาทานนี่คือความตั้งใจที่จะงดเว้นนะมันต้องอาศัยจิตตรงนี้ด้วย งดเว้นจากนะ การฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย ถ้าเรางดเว้นจากพวกนี้นะ จิตของเราก็ จะไม่เศร้าหมองนะเพราะ อกุศลพวกนี้ แล้วก็ เราก็จะไม่มีเวรมีภัย เพราะว่าคนที่ทำผิดศีลห้าเนี่ยนะ ก็คือสร้างเวรสร้างภัยให้กับตัวเอง ไปฆ่าเขานะ กรรมก็ไม่เว้นหรอกนะ อาจจะโดนเขาฆ่าหรือว่าจะโดนแบบใดแบบหนึ่ง ไปลักทรัพย์ของเขานะ เราก็อาจจะโดนหรือบางทีก็ทำมาหากินไม่ขึ้น ไปผิดลูกเมียคนอื่นนะ เราก็อาจจะโดนคนแย่งของรักของหวงไป มี ภรรยามีสามีเท่าไหร่คนอื่นเขาก็แย่งไปหมดหรือไม่แย่งไปสามีภรรยาก็ไม่ชอบเราไม่อยู่กับเรานะนั่นคือผลของมัน ไปหลอกลวงคนอื่นวันหนึ่งเราก็โดนคนอื่นหลอกลวง นะดื่มสุราและเมลัยนี่คือการทำร้าย สติของตัวเอง พอทำร้ายแล้วมันไม่พอนะมันไปทำร้ายคนอื่น เราจะเจออยู่บ่อยๆ คนขับรถนะชนเมื่อไหร่ไปวัดแอลกอฮอล์ก็จะ มีแอลกอฮอล์ที่เกิน คนทะเลาะกันเมื่อไหร่ฆ่ากันเมื่อไหร่ก็มาจากสถานที่นะ ที่เป็นวงเหล้าวงสุรา เริ่มจากตรงนั้นก่อน จากนั้นข้อ5ในศีล5ข้อนะโยมนะข้อ5นี่สำคัญที่สุดนะ ถ้าไม่มีสติแล้วฆ่าใครก็ได้นะลักทรัพย์ก็ได้ประพฤติผิดในกามก็ได้ แล้วก็พูดเท็จก็ได้ ฉะนั้นรักษาศีลข้อ5ให้ดีตอนนี้ศีลข้อ5นี้มันเป็นศีลที่ถูกกฎหมายก็ไม่รู้เนาะ รัฐบาลก็ส่งเสริมให้กิน ให้บริโภค เราก็มาแก้ปลายเหตุกัน ถ้าต้นเหตุของมันจริงๆคือตัวนี้นะลองไปสาวไปดูเถอะ ถ้าไม่มีสุราไม่มีการดื่มสุราเมลัยพวกนี้นะ อาชญากรรมต่างๆจะน้อยลง ฉะนั้นองค์สมเด็จพ่อหรือองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้นะสัพพัญญูรู้ทุกอย่าง ก็เลยให้ศีลสำหรับคนที่รักษา พอศีลเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา ฝากไว้เลยนะโยมเนาะ ปีใหม่นี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่มันต้องตั้งใจ ถ้าใครไม่เคยรักษาศีลที่ละเอียดขึ้นก็รักษาศีลให้ละเอียดขึ้น วันนี้เป็นวันพระเนาะอยู่ใกล้ตรงไหนก็ออกมาข้างนอกก็อย่าลืมใส่บาตรนะโยมนะ พระเดินผ่านมาก็ใส่บาตรหรือว่ายังต้องทำงานอยู่น่าจะปิดแล้วนะวันนี้เนาะวันที่30ปิดการปิดงานกันนะใครมีพ่อก็ไปเยี่ยมพ่อมีแม่ก็ไปเยี่ยมแม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าปิดงานปิดงานแล้วก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวกันแต่ลืมพ่อลืมแม่นี่ก็ไม่ดีนะ พ่อแม่ก็คอยว่า ลูกมันปิดมันไม่ทำงานแล้ววันนี้นะหวังว่าลูกจะได้มาหาเรา แต่ก็คอยไปเถอะ <laughs> ถ้าคนไม่มีปัญญานะ ถ้าเราทำอย่างไรกับพ่อกับแม่นะโยมนะต่อไปลูกๆก็ทำกับเราอย่างนั้น นะกงกรรมกงเกวียนเชื่อเถอะ ฉะนั้น วันอย่างเงี้ยหาโอกาสหาเวลาสักวันหนึ่งนะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ไปไม่ได้ก็ส่งของไปให้เดี๋ยวนี้เรามีเคอรี่เนาะ ของพ่อแม่ชอบอะไรเนี่ยแต่ไม่เหมือนกับตัวเราหรอกโยม พ่อแม่ก็อยากจะเจอเรานะ การเห็นลูกเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของพ่อของแม่นะ เหมือนโยมนะ มีแฟนก็อยากจะเห็นหน้าแฟนนะ พอเห็นหน้าแล้วไม่ต้องเอาของอะไรมามันก็อิ่มนะอิ่มอกอิ่มใจ ลูกพ่อแม่ก็เหมือนกันโยม นะถึงเราจะอายุ50 60พ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงเราอยู่ ยังต้องการที่จะเจอเราอยู่ ฉะนั้นโอกาสอย่างนี้เนี่ยนะปิดการปิดงานอย่าไปเที่ยวเส ละเมเคมอที่ไหนนะ ก็ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ไปไม่ได้จริงๆก็โทรไปหาไปไม่ได้จริงๆก็ส่งของกำนันของอะไรไปให้ ไปไม่ได้จริงๆต้องพูดคุยเนาะเดี๋ยวนี้วิดีโอมันเห็นหน้ากันแล้วนะโยมนะ เปิดนะ วิดีโอคอลใช่ไหมเขาบอกว่าที่มีเห็นหน้าด้วยนั่นแหละ อาจารย์ไม่ค่อยใช้นะ ตรงนั้น โทรหาพ่อหาแม่แม่เห็นหน้าลูกลูกเห็นหน้าแม่ฮะ ก็มีความสุข นะ ความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่บริสุทธิ์โยมเป็นความสุขที่สะอาด เห็นหน้าแฟนเห็นหน้าคนรักเนี่ยมันมีกามราคะประกอบอยู่ด้วยเนี่ยสุขจริงแต่มันมีกามราคะ ฉะนั้นฝากไว้นะวันหยุดอย่างนี้เนาะนะใครมีพ่อมีแม่นะ อย่าลืม พ่อแม่ตายไปแล้วทำไงอาจารย์ว่าพ่อแม่ตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศกุศลให้นะเข้าวัดเข้าวา ถวายสังฆทานโอนปัจจัยเข้าตามวัดต่างๆที่เขาเปิดบริจาค ใน Facebook ในไลน์เยอะแยะไปหมดนะแต่ต้องก็ดูให้ดีนะระวังเจอของปลอมนะ บางแห่ง รับบริจาคอยู่นั่นแหละยังไม่จบสักทีนะ ฉะนั้นต้องดูสืบสวนให้แน่นอน แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะตอนนี้เขาชอบไปขอพรกันนะ การขอพรเนี่ย มันไม่ได้หรอกโยม ถ้าตามหลักศาสนานะ ไปขอกำลังใจจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นตัวแทน วัดนั้นวัดนี้ก็ตามหรือไปขอพร จากครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ให้ได้แค่ความปรารถนาดีให้กำลังใจให้สติ นะถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดนะพอมีธรรมะอยู่บ้างท่านก็จะสอนธรรมะ นะให้ไปเป็นข้อปฏิบัติ อันนี้ก็ดีไม่ใช่ไปแล้วก็ ไม่ได้อะไรกลับมานะ ที่นี่ถ้ามาที่นี่ก็จะแจกหนังสือ นะเพราะบางทีไม่มีเวลาที่จะเทศ หนังสือหลวงพ่อก็เยอะ ถ้าหลวงพ่อยังอยู่ที่นี่นะโยมนะหลวงพ่อประจักษ์สิริวัณโณ เราอยู่ที่นี่กัน3รูปตอนนี้ อาจารย์มหาบุญธรรมท่านเข้ากรรมฐานอยู่ อาจารย์สุทธิก็ไปบริจาคของบนดอยที่ลี้ อาจารย์อำนาจก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่วัดพัฒนตะ ช่วยท่านเจ้าอาวาสพระครูภาวนาวรารังการ จัดคอร์ส สอนกรรมฐานตอนส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ท่านพระครูประภาสสารคุณก็กลับไปวัดของท่านวัดท่าทุ่ม ต้องไปดูแลวัดนะ ที่นี่เรามีทีมพระวิปัสสนาจารย์และทำงานกันเป็นทีม มีอยู่6รูปนะ มีอยู่6รูป ก็ได้ทำงานไม่เหนื่อยโยมนะทำอยู่ที่นี่ไม่เหนื่อย ไม่ได้เป็นตำแหน่งอะไร เป็นพระธรรมดานี่ดีมากๆเลย นะไม่ต้องไปประชุมไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นแล้วก็มีเวลาปฏิบัติ ในช่วงเช้านะถ้าอยู่ปกติธรรมดาก็8 โมงนะถึง 11 โมงนี่ก็สอบอารมณ์ช่วงหนึ่ง บ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นก็สอบอารมณ์อีกช่วงหนึ่ง สำหรับกลางคืนก็ผลัดเปลี่ยนกันแสดงธรรม นะ 1 ทุ่ม จนกระทั่ง จบเทศนาของแต่ละรูปแต่ละองค์ นอกนั้นเป็นเวลาส่วนตัวโยม เราก็อยากสวดมนต์ก็สวดมนต์อยากปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ห้อง มีเวลาเป็นส่วนตัวเยอะมากเลย ฉะนั้น เป็นทางเขาเรียกว่าตัดสินใจดีแล้วนะที่มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ถ้าไปเป็นเจ้าวาดวัดใดวัดหนึ่งนี่ก็โอ้โยม อาจารย์ไม่ต้องไปไหนกันหรอกเดี๋ยวโยมมานิมนต์ไป รับสังฆทานเดี๋ยวนิยมมนต์มาสวดมนต์ เดี๋ยวต้องไปงานประชุมเดี๋ยวต้องนั่นต้องนี่อีกเยอะแยะ พอไม่ได้เป็นอะไรนี่มันตัดไปทั้งหมดเลยนะ เป็นแต่พระธรรมดา ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลวงพ่อประจักษ์ให้กำลังใจอยู่เสมอว่างานของเราเนี่ย เป็นงานของพระพุทธเจ้าสั่งไว้นะมันว่า พระพุทธเจ้าตัดไว้ก่อนที่จะปรินิพพานนั่นก็คือทิ้งไว้ คำสอนเนี่ยต้องช่วยกันเผยแพร่ งานหลักคืองานนี้ งานหลักไม่ใช่งานที่ ไปทำอะไรอย่างอื่น แม้แต่การก่อสร้างก็ไม่มี คุณแม่สมพิษแท้กรรมพร้อมกับครอบครัว จะทำให้หมด ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็ร่วมกัน ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นมุ่งอยู่อย่างเดียวก็คือการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานในแนวของสติปัฏฐานสี่เนาะ ดังนั้นญาติโยมที่จะมาวันที่4นะ มาวันที่4ก็ต้องเตรียมตัวเนาะ เมื่อกี้พูดค้างไว้นะญาติโยมที่ไปทำบุญทำนั้นตรงนี้นะไปหาพระรูปนั้นรูปนี้ นะก็อย่าลืมนะ ไปแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมบูชาโดยปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิ 3-5 นาทีนะแต่ละแห่งแต่ละแห่ง สำหรับโยมจะขออะไรก็ขอไปนะ ประจวบเหมาะเดี๋ยวก็ได้เองแหละ ทำไมบอกประจวบเหมาะอาจารย์ไม่มีความเชื่อว่า พระรูปไหนที่จะให้เราได้ อาจารย์ยังเชื่ออยู่ว่าคนเราเป็นไปตามกรรมไหม สร้างกรรมดีนั่นแหละที่โยมไปสร้างกรรมดีนั่นแหละแล้วก็จะให้ผลเอง พอประจวบเหมาะเราก็นึกว่าหลวงพ่อองค์นั้นให้หลวงพ่อองค์นี้ให้ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะ อัตตาหิอัตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งของตน แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ให้ไม่ได้เพียงแต่ชี้ทางบอกว่าให้ทำอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้นะ อย่างคนอยากจะรวยเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอุอากาสะ อุทานสัมปทาต้องขยันนะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอน ต่อไปก็อารักขาสัมปทาเมื่อขยันแล้วได้เงินแล้วก็รู้จักรักษา เงินนั้นไว้ฝากธนาคารแล้วไปใช้อย่างอื่น ต่อมาก็กัลยาณมิตรตาคบเพื่อนที่ดีเห็นไหม พอสุดท้ายก็ ใช้ใจแต่พอเหมาะ สมชีวิตา ใช้ใจฟุ่มเฟือยอยากจะ มีเหมือนคนอื่นเขา เราก็ไม่พอกินหรอกนะ เงินไม่เคยได้ฝากเลยนะ ทำงานมาก็เงินเดือนสูงได้เงินเยอะ นะวันๆได้เงินเยอะเงินเดือนเงินวันก็มีเงินสัปดาห์ก็มีเงินเดือนก็มีนะโยมเดี๋ยวนี้เขาทำงานกัน บางคนทำวันแล้วก็รับเลยอย่างคนจ้างรับจ้างทั่วไปเนี่ย ทำเสร็จแล้วก็ไปรับปัจจัยรับเงินเลย บางคนก็1 สัปดาห์ถึงจะได้รับ บางคนก็1 เดือนถึงจะได้รับ เงินจะได้มากแค่ไหนไม่สำคัญนะสำคัญตรงที่ว่าเหลือ มีเหลือบ้างไหมเนี่ย เงินที่ได้มาก็ต้องแบ่งเป็น4 ส่วนเนาะ แต่ละวันแต่ละเดือน ส่วนที่1เนี่ยต้องเอาไปใช้หนี้ นะคือให้พ่อให้แม่ ให้ทีเดียวไม่ได้ก็ เอาใส่กระปุกหรือว่าใส่ซองไว้เขียนเลยอันนี้ให้พ่อ ให้แม่ ครบเดือนแล้วก็ค่อยเอาไปให้ สำหรับคนที่ ได้เงินประจำวันนั่นนะ จะมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่5 บาท 10 บาทจอมไปเถอะ ต่อไปมันก็จะมากเอง สอง นะเมื่อกี้นี้ใช้หนี้แล้วเนาะ สองก็คือเอาลงเหวเหวก็คือปากของเราเนี่ย กินทุกวันนะโยมนะบางคนอาจารย์ไม่พอจะกินอยู่แล้วจะไปให้ใครได้ล่ะ เอา ก็เอาเท่าที่กำลังนี่เนาะนะเราอย่าไปให้มากดิ ให้ตามกำลัง นั้นเราตั้งใจจะให้พ่อให้แม่ นะวันละ10 บาทนี่เนาะจำไว้10 บาท10 บาทเดือนหนึ่งเท่าไหร่ยังคิดดู ทิ้งลงเหวเอาไว้ใช้กิน กินก็กินพอประมาณนะโยมนะบางคนกินเกินไป กินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วอะไรอีก ต่อไปก็ไปเอาไปให้เขากู้ นะก็คือให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือ นะ ให้เขาจบพอจบมามันบางที เขาอาจจะตอบแทนเราแต่อย่าไปคาดหวังเลยนะ เราให้เขาเนี่ยก็มีความสุขนะพ่อแม่ ให้สตังค์แก่ลูกให้เงินแก่ลูกนะมีความสุข แต่นั่นแหละพ่อแม่บางคนก็ให้ไม่เป็นนะ มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเนาะสมัยอาจารย์เป็นเด็กจะได้เงินแต่ละบาทนะโยมนะต้องทำงานนะ แม่ให้ทำงานไปซื้อของก็ดีไปอะไรนี่เขาถึงจะให้ตังค์ สมัยนี้โยนให้โยนให้โยนให้ดีไม่โยนให้หรอกเอาเข้าบัญชีให้เลย มีบัญชีของเด็กส่วนตัวเขาก็ไม่รู้ค่าเงิน อาจารย์สมัยก่อนเนี่ยต้องทำงานเนี่ยถึงได้เงินนะไม่ใช่อยู่เฉยๆได้เงินนะเดี๋ยวนี้เด็กใหม่อยู่เฉยๆได้เงิน สบายไหมสบายแต่ก็เขาเรียกพ่อแม่ทำร้ายฉันมันจะมีเรื่องอยู่เรื่องนึงเดียว พ่อแม่นี่แหละถ้าเลี้ยงไม่ดีก็ เด็กเสียนิสัยไปเลยนะ อันนี้ให้เขากู้นะส่งเขาเล่าเขาเรียนนะ แล้วก็ ฝากไว้ธนาคาร ธนาคารนี้ก็มีสองแบบเนาะธนาคารที่หนึ่งนั่นก็คือธนาคารบุญ แบ่งนิดหนึ่งเอาไว้ทำบุญทำกุศล วันละ10 บาท20 บาทก็แล้วแต่ อีกส่วนหนึ่งนั่นก็เอาไว้ฝากธนาคารเอาเป็นทุน ในการที่จะ ลงทุนในการต่อไปหรือว่าในการที่เราจะต้องใช้สอยในคราวที่จำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย นะหลวงพ่อก็พระพุทธเจ้าท่านก็แบ่งให้เป็น4ส่วนนี่แหละ นะส่วนที่หนึ่งว่าไงโยม ส่วนที่หนึ่งใช้หนี้เก่าให้พ่อให้แม่ ส่วนที่สองเอาใช้กินในปัจจุบันนี้ ซื้อข้าวซื้อของ ส่วนที่สาม เอาให้ลูกให้หลานส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือ ส่วนที่สี่นี่ฝากธนาคารไว้ ธนาคาร บุญกับ ธนาคารปัจจุบันนี้ เพื่อฉุกเฉินเราจะได้ใช้อย่างธนาคารบุญเนี่ย พอตายไปเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปใช้ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรับรองไว้นะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินังนโยม บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ฉะนั้นตายไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้บุญนะ ไม่ใช่ใช้เงินนะ บางคนโอ้มีเงินเยอะ ฉันจะต้องเอานี่ไปหน่อยได้นะ แล้วก็บุญตัวนี้ไม่ใช่เกิดจากการให้ทรัพย์อย่างเดียวนะ ทำทานอย่างเดียวนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ทั้ง3อย่าง มีอะไรบ้าง ทาน รักษาศีลภาวนา ก็เรียกทานน้ำไมบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไมบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทั้ง3อย่างนี้นะที่ใช้เงิน ใช้เวลามากก็คือทานน้ำไม ตรงนี้ต้องเตรียมของต้องเดินทางไปบริจาค ต้องมีคนรับบริจาค แต่ถ้าโยมรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยโยมไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านก็ได้ สมาทานศีลตั้งใจงดเว้น นะแล้วก็ภาวนาจะเดินจะยืนจะนั่งภาวนาได้หมดเลย อยู่ที่ไหนก็ภาวนาได้หลวงพ่อว่าไงพระเจ้าเพราะว่ากรรมฐานมันอยู่ที่การกำหนด กำหนดตรงไหนวิธีไหนได้กรรมฐานอยู่ตรงนั้นบุญเกิดตรงนั้นเลย นะแล้วก็กรรมฐานอยู่ที่ กายใจของเรา ตัวของเรา ไปอยู่ตรงไหนกรรมฐานก็เกิดขึ้นตรงนั้นทันที อันนี้ฝากไว้นะ ให้ธรรมะเนาะพอช่วง มันจะสิ้นปีอยู่แล้วอย่าลืมนะวันนี้2 วันนี้อยากจะให้ทุกท่านทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ชีวิตผ่านมา1 ปีเนี่ย นะ ความดี ได้ทำอะไรบ้างที่เป็นพิเศษหรือว่ายิ่งขึ้นกว่าเก่า2ความไม่ดีอะไรนะ ที่เผลอทำไปก็ต้องรู้ด้วยเนาะ บางคนไม่รู้ตัวเองก็ปฏิบัติไม่ถูกหรอก ฉะนั้นเป็นวันทบทวนนะ เหมือนบริษัทเขา ปิดงบ นะงบ ของเรางบชีวิตงบบุญกับบาป บุญกับบาปอันไหนมากกว่ากันกว่าปีก่อน นะ ลองไปทบทวนดูนะแล้วก็ปีใหม่หน้านี้คิดไว้ก่อนเลย จะทำอะไรเพิ่มขึ้น นะบริษัทหลายบริษัทเขาจะต้องวางแผนล่วงหน้า ฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราขาดอะไร นะก็ทำตรงนั้น นะสิ่งที่เราขาดไป เติมเข้าไปให้มันเต็ม นะสิ่งที่ความไม่ดีที่เป็นอกุศลนะเรามีอยู่ในใจของใครของมันรู้อยู่ตัวเอง เราก็พยายามละตั้งใจจะละพอตั้งใจละแล้ววันปีใหม่นี่ก็ เป็นวันที่ เอาว่าไง เป็นวันที่มีประโยชน์ ถ้าใครใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วปีใหม่ปีเก่าไม่สำคัญหรอก แต่ถ้าใครปีใหม่แล้วปรับปรุงตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีเอาออกสิ่งดีทำมากขึ้นนั่นแหละ ปีใหม่ถึงจะมีคุณมีค่า นะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เอาแค่นี้พอเนาะวันนี้อาจารย์จะไปทำบุญที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนาะ ไปเลี้ยงเพล ไปเลี้ยงเพลพระภิกษุสามเณรเณรก็ ที่อยู่ที่นั่นก็กลับบ้านกันไป ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ50รูป ไปเลี้ยงภัตตาหารแล้วก็ไปเลี้ยงโยมเขาเอาพิซซ่ามาด้วยพิซซ่า ไปเลี้ยงพระเณร เอาข้าวสารไปถวาย10กระสอบ แล้วก็เอาเครื่องกันหนาวนะ มีหมวก มีผ้าอังสะไหมพรมถุงเท้าถุงมือ นะไปถวายสามเณร พร้อมกับปัจจัยเพราะว่าเณรไม่ค่อยจะมีปัจจัยใช้ นะพระเราก็พอจะไปสวดตรงนั้นตรงนี้ได้บ้างแต่สามเณรนี่ไม่มีอาจารย์เคยเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบาตากผ้า9 ปีโยม รู้ว่าไม่ค่อยมีเงิน ถ้าไม่มีตังก็ต้องขอพ่อขอแม่ นะ ฉะนั้นก็เลยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นปัจจัยก็ไม่มากหรอกเอาไปสนับสนุน สามเณรที่อยู่เพื่อจะต้องการซื้อสมุดดินสอปากกาอะไรก็จะใช้ได้ ให้โยมได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะโยมเนาะ ครูบาอาจารย์ทำบุญอะไรเนี่ยอาจารย์ก็บอกนะเขาเรียกว่าบอก หนึ่งก็เป็นสะพานบุญก็ใครจะทำบุญร่วมก็ร่วมมา สองก็ให้ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วก็สามก็เป็นตัวอย่างให้ญาติโยมว่า ขณะครูบาอาจารย์ท่านยังต้องทำเลย แต่เราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ไม่ทำบุญไม่ให้ทานคงจะไม่เหมาะนะ แต่ทานยังไงก็ตามขอให้เป็นสังฆทานจะดีนะให้กับส่วนรวม นะ ให้กับส่วนรวมดีที่สุดให้กับวัดให้กับสถานที่ต่างๆหรือไปเลี้ยงข้าวปลาอาหารได้ฉันได้บริโภคพร้อมกันหลายๆรูปอย่างเงี้ยจะดี บางทีเราเงินมี 2-3 พันนะเอาไปถวายพระได้รูปเดียวอย่างเงี้ย กับเรา 2-3 พันเราเอาไปให้เป็นค่าอาหารวัดนั้นวัดนี้ พระ20 รูป10 รูปได้ฉันได้บริโภคมันจะได้บุญมากกว่านะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ วันนี้ใครเดินทางไปไหนก็โดยอำนาจของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนาะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยทั้งไปและกลับนะ แล้วก็